โมเมนต์โน้ตแพทริเซีย คลิปกินอาหารเช้า คนแห่โฟกัสจุดจุดเดียวเลย เป็นโมเมนต์ที่ทำให้แฟนๆ ต่างยิ้มไปตามๆกันค่ะ กับภาพคู่ของสามีภรรยาคนดัง อย่างโน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์กับแพทริเซียกู๊ดเกี่ยวก้อยกันนั่งรับประทานอาหาร แม้จะเป็นเพียงแค่มื้อธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่บอกเลยค่ะว่าเห็นแล้วยิ้มตาม เพราะแต่ละช็อตนั้นดูพิเศษสุดๆ แต่บอกเลยค่ะว่างานนี้แฟนๆ หลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว ต่างคอมเมนต์ไถ่ถามกันหนักหน่วงเลยว่าแพทริเซียนั้นกำลังจะมีเบบีตัวน้อยๆหรือเปล่า เพราะดูสวยเปล่งปลั่งมากๆ คล้ายเตรียมเป็นว่าที่คุณแม่เลยทีเดียว และอีกหนึ่งโฟกัสที่หลายคนต่างเพ่งไปที่จุดจุดเดียวกันนั่นก็คือ คอสตูมของแพทริเซียที่ดูเหมือนว่าจะใช่หรือเปล่า ก็ไม่รู้ว่าแพทและโน้ตรอประกาศในเดือนที่ 3 ตามเคล็ดหรือไม่ หากใช่แฟนๆ ก็รอร่วมยินดีกันดัง ๆ แล้วค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ